I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
Who can say where the road goes, where the
แต่แน่ อ้าวไม่พูดอะไรเลยเหรอ
พูดอะไรกูสว่างวัดดีไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว มึงพูดอะไร
ไอ้เหี้ยการ์ดตัดอีกแล้วเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะตะกี้
โอ้โห
โอ้โหย
เฮ้ย เดี๋ยวเริ่มใหม่เลย
5 4 3 2
เออ
สวัสดีครับผมก้องทรงเอ วันนี้ครับผมจะมาทำเมนูอาหารเหนือ
อ่า
นะครับเจ้า
ครับ
ก็จะเป็นเมนูน้ำพริกอ่อง
เออ
ที่เพื่อนๆขอเข้ามา
เหมือนพูดซ้ำสอง
พูดแล้วพูดอีกอะแต่เมื่อกี้กูพูดอะไรไปก็ไม่รู้
เออ
กำลังคิดกราฟกันไปเลย
เออ
วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมาก
อ่ะ
เมื่อกี้ก็ซอยมะเขือเทศให้ดูแต่คงไม่ได้ดู
คงไม่ได้ดู
มะเขือเทศผมก็ซอยไว้แล้ว
อ่า
มีมะขามเปียก
อ่า
มีหอมแดง
ครับ
กระเทียม
อ่า
แล้วก็มีพริกเมื่อกี้พริกแช่น้ำผมก็ใส่ตำไปแล้ว
ตามอยู่
พริกแห้งนะ
เออพริกแห้งเล็กกับพริกแห้งใหญ่
13 เมตรกับ9 เมตร
อ่า
แล้วก็มีหมู
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นผักเคียง
ครับผม
โอเคก็บอกมีอะไรแล้วนะเจ้า
เออโอ้ตะกี้เล่นมุกกันบุ้มบุ้มบุ้ม
ข้าเจ้าข้าเจ้าเลยท้อแท้เลยข้าเจ้า
ตะกี้เล่นมุกกันบุ้มบุ้มบุ้ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นใหม่
กูลืมไปหมดแล้ว
อันนี้ไงไก่กระโปงกระโหลกอาตมาอะไรเนี่ยที่พี่เล่นตะกี้อะไร
ไม่เอาแล้วเฮียไม่เล่นแล้ว
เอ้ยอันนี้อะไรลำไยกระโหลกอันนั้นไม่ใช่ลำไยกระโหลกนั่นมันกระโปงอาตมาที่พี่เล่นนะ
ตามตูมตามเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์การ์ดไม่ตา ถ่ายไปสต็อปไปด้วย
เออถ่ายเดี๋ยวถ่ายไปสต็อปไป โหคนดูพลาดมุกลำไยกะโหลกเลย
เอาไว้คลิปหน้า
เออ
เรามาดูนะ
อะไรต่อ
นี่พริกผมก็ตำละเอียดประมาณนี้
ครับ
นี่ครับผม
ครับอะไรครับ
กระเทียม เอาลงมากระเทียมก็ประมาณ2 4 8 9 กีบ
อะไรนะต้องใช้เลขคี่
ต้องใช้เลขคี่
อ๋อทำไมครับถึงใช้เลขคี่
เขาบอกใช้เลขคี่แล้วอาหารจะอร่อย
พริก13 เม็ด
นี่
พริกเล็ก13 เม็ดเม็ดใหญ่9 เม็ด
เลขคี่ทั้งนั้น
กระเทียม9 กีบ
ใครบอก
เขาบอกมา
ที่เสียดายมุกลำไยกะโหลก ของดีๆตำละเอียดไหมครับวันนี้
เราจะค่อยๆตำทีละอย่างให้มันละเอียดไป
ตะกี้ถ่ายไปเป็น10 นาทีท้อเลยกู ขอโทษนะครับเพื่อนๆลำไยกะโหลกหายไปเลย ชอบยิ้มกิบเชฟชอบ
ขำเลย
โอ้โห
ทำไม่ได้ยังไงฮะ
ข้าเจ้า
มาต่อไปข้าเจ้าจะใส่อันนี้นะข้าเจ้า
อะไร
หอมเดี๋ยวขอซอยหน่อยมันจะได้ตำง่ายๆนะข้าเจ้า พอใส่ไปเป็นรูปแบบนี้มาตำแล้วมัน
กระเด็น
กุ๊กกักกุ๊กกักกระเด็นไง
อ๋อ ใส่ไปเลยตำเลยเหรอ
วันนี้ผมยังไม่ทำเผ็ดนะถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกเข้าไปนะ
ถ้าเพื่อนๆจะเผ็ดก็เรื่องของเพื่อนๆเถอะ
ผมตอนนี้เรื่องเผ็ดขอพักไว้ก่อน
เออ
ไม่ไหว
มาจ้าตำทุกอย่างละเอียดนะข้าเจ้าข้าเจ้าจะใส่กะปินะข้าเจ้า
ครับ
นี่ก็ช้อนหนึ่งไปเลย ลองดมดูตัว
เฮ้ย
เดี๋ยวปิดฝาก่อน
เหม็นใช่ไหม อะไรไก่ทอดใครวะ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยกินไก่ทอด5 ดาวด้วย
แค่หมูไม่มี
อ๋อซื้อไก่ทอดมาทั้งนั้น
ทำให้ละเอียดเลยนะข้าเจ้า
ครับ
แล้วผมก็จะใส่นี่ลงไปเลยเพื่อน
หมูลงไปตำเลย
หมูลงไปตำเลยหรือใครจะไม่ตำก็ได้นะไปผัดเลยกระทะเหมือนกันก็ได้
ครับ
เหมือนกันแต่อันนี้ผมจะให้ผสมให้มันเข้ากันไปเลยให้มันเข้าเนื้อไปเลยนะ
ครับ
ง่ายๆเลย
เนื้อขาดทุนเลย
โอ้เข้าเนื้อเดี๋ยวขาดทุนอีกนะเอาออกก่อน ไม่ลีลาไม่รอช้า
ครับ
ไปกันเลย
เดี๋ยวเมมตัดอีก น้ำมันใส่เยอะไหม
พอประมาณเพื่อน
ทำง่ายอร่อยด้วยใช่ไหม นึกเหมือนนึกอะไรอะเชฟ กูลืมอะไรปะวะ
ๆนี่ ก็ใส่พริกลงไปเลยที่เราตำ นี่ผมก็ใช้หมู2 ขีด
ครับ
2 ขีด
หมูติดโควิดเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึง2 ขีดอ่ะ
อ้าวก็ติดโควิด
200 กรัม
แค่นี้ก็หอมแล้วนะ
มีมุกอะไรก็เล่นๆไปก่อนตอนเนี้ยเหี้ยเสียดายมุกลำไยกะโหลก <laughs> โอ้เชฟเลย โอ้เสียดายแทนเพื่อน
ๆนานทีจะมาทีนะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่น้ำล้างโคกเข้าไปด้วย มันต้องน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก
แล้วถ้าใส่น้ำล้างตีน
ก็แซ่บเลย ใส่น้ำล้างตีนแล้วหมาไม่แดก
เวลาอ่านแบบรสชาติเป็นน้ำล้างตีนเคยกินน้ำล้างมึงเคยกินน้ำล้างตีนเหรอ
ไหนแม่งเลยแดกน้ำล้างตีน
จะใช้แบบว่าส่วนหมูติดมันหน่อยนะ จะเจ๋ง หอมนะเอ้ากูว่ากูเปิดแอร์เนี่ย
น่าจะไปได้แล้วเนี่ย
ดูแบบว่า มะเขือเทศลงไปเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป
อะไรครับ นะ
ด้วยน้ำมะขามเปียก
เปียก
ตัดด้วยน้ำตาล พอ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน น้ำล้างครก
ครับ
ง่ายๆนะ
ครับ นี่ก็เสร็จแล้วเด็ก ให้มันกรุบกรับกรุบกรับหน่อยอะ
ให้มันดูแบบว่าสวยงาม ผัดจนมะเขือมันเละ
ครับ
คือใครจะไปตำเลยก็ได้นะ
ครับตำพร้อมกับหมูตะเกียนะ
ใช่
ยังไงใส่อะไรเนี่ย
เกลือ ปลาไม่ได้ใส่
เอาลืมน้ำปลา น้ำปลาหน่อยนึง
ให้มันมีกลิ่นน้ำปลา แล้วน้ำตาลอีก
น้ำมะขามเปียก
ตำไปชิมไปเพื่อนๆค่อยชิมไป
ครับ
ค่อยเติมไปเติมมากเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้
ชวง
รับรองว่าซิงเจ้า
ซิงเจ้าเฉย
ข้าเจ้าน้ำพริกอ่องนะข้าเจ้า
ต้อง
เสร็จแล้วนี่ข้าเจ้าข้าเจ้ามีข้าวเหนียวด้วยเจ้า ไก่ทอดนะเจ้าแคบหมูบ่มีนะ เดี๋ยวข้าเจ้าจะชิมนะข้าเจ้า
ครับ
โอ้โหนี่ เดี๋ยวลองจิ้มดู เนี่ยกินแมทใช้มือเนี่ยเขาตับแบบนี้เนี่ยโก้จับเข้าไปเลย
เป็นไง
อร่อยข้าวหลายพริกแค่นี้ยังเผ็ดเลย
เหรอเผ็ดด้วยเหรอ
เนี่ยแล้วก็จกลงไป นะ คือดีมากๆเลย
แวบ รสชาติกำลังดีอะ
รสชาติที่เราชอบนะ
ครับ
เราทำเองเราก็ทำตามรสชาติเรา
ครับ กินคู่กับข้าวเหนียวนะ
อืม
เดี๋ยวลองไก่ทอดไก่ทอด
มันเป็นแคบหมูเฟี้ยว
อ่ะ
ไก่
เข้ากันไหม
โอเค กินกับอะไรก็อร่อย
ตะวันปะเนี่ย
ไม่ใช่ตะวันรสลาบ
อ๋อ
มือจกก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ปกติใช้แบบช้อนมีดสเต็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นี่
กวับ เป็นไง
ร้อน
กินคู่กับผักอะไรแล้วเพื่อนๆมีผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะ
เรียกเป็นผักต้มก็ได้
ครับ
ผมชอบกินผักสดมากอ่ะ ขอมาจัดให้
จัดไป
เมนูง่าย
เพื่อนๆอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาถ้าทำได้เราก็จะทำให้
ๆเราก็จะทำให้ทุกๆอันแหละแต่เราก็ต้องทยอยทำไปเพราะว่า มันทำให้ทีเดียวได้ไม่หมดนะ
ครับ
เราก็จะไล่เรียงไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะ อันนี้ผมทำได้นะ
ครับ
อันไหนทำไม่ได้ผมก็คือ
ทำไม่เป็น
ไม่ได้ทำ
บางทีเพื่อนขอชื่อแบบเมนูฝรั่งมาเลยนะ บางทีเราทำไม่ได้อุปกรณ์เราไม่ถึงนะ
ผักสดอร่อยมาก
ครับผม
โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม น้ำพริกอ่องอาหารเหนือ
ครับผม ครับ
คลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยแล้วกัน เราสองคนก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนมาโดยตลอดส่วนคลิปนี้เราสองคนก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อน
ๆเดี๋ยวต้องไปซื้อเมมใหม่แล้ว
เดี๋ยวจะต้องไปพายตัวไปซื้อเมมซื้ออะไร ไอ้ที่ลำไยกะโหลกกู
ลำไยกะโหลก
เล่นไป